ครับสวัสดีครับใน อี พี ที่สองนะครับเรามาต่อ หัวข้อนะครับของการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับในตอนที่สองหรือ อี พี ที่สองนี้นะครับครูจะมาอธิบายถึง การแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับในช่วงของ สมัยประวัติศาสตร์นะครับนะเราก็จะเปรียบเทียบกันนะว่าระหว่างสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์ต่างกันยังไงนะครับเรามาดูกันนะครับ อ่ะนะครับสมัยประวัติศาสตร์นะครับนะ เอ่อนิดนึงนะครับเขาบอกว่า มันมียุคหนึ่ง นะครับเขาเรียกว่ายุคกึ่งยุคกึ่งก่อนประวัติศาสตร์นะครับนะมียุคหนึ่งนะครับเรียกว่ายุคกึ่งก่อนประวัติศาสตร์ก็คือ พูดง่ายๆว่าสมมุติว่า โซนเสาให้เราเนี่ย นะเรายังเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์ นะในชุมชนเสาให้เนี่ยนะครับมันมีอีกชุมชนหนึ่ง ซึ่ง เป็นสมัยที่สองคือสมัยประวัติศาสตร์คือเขาเขาเจริญกว่าเราอ่ะสมมุตินะเขามีตัวอักษรใช้แล้วเขาผ่านมาครับมาเห็นเรา นะซึ่งยังไม่มี การใช้ตัวอักษร ก็เลยมีการบันทึกเรื่องราวจากการที่เขาพบเห็นเรา นะครับนะ นะครับประมาณนี้นะครับ อ่ะนะครับมาดูครับสมัยประวัติศาสตร์ เริ่มต้นเมื่อมนุษย์เริ่มมีการประดิษฐ์ตัวอักษรเริ่มมีการประดิษฐ์อักษร ประดิษฐ์มาทำไมประดิษฐ์เพื่อบันทึกเรื่องราวแต่ครูจะบอกว่าอักษรที่ทำครั้งแรก เป็นอักษรภาพ นะครับไม่ใช่ตัวหนังสือแบบปัจจุบันนะเป็นอักษรภาพนะครับนะ อักษรลิ่มนะครับคูนิฟอร์มอ่ะนะครับเดี๋ยวไปเรียนเมโสโปเตเมียนะครับครูจะเอาให้ดูจำไว้นะอักษรที่ทำครั้งแรกไม่ใช่ตัวหนังสือแบบปัจจุบันเป็นอักษรภาพ นะเห็นแล้วมันแปลความหมายได้เลยไม่ต้องมานั่งอ่านเยอะนะครับนะ อ่ะต่อมาครับในสมัยประวัติศาสตร์เขาก็แบ่งยุคเหมือนกับสมัยก่อนประวัติศาสตร์ครับก็คือยุคโลหะ นะครับยุคโลหะก็คือสำริดกับเหล็กนะครับสำริดกับเหล็ก นะครับนะ เป็นยุคทองแดงนะครับนะคือแบ่งย่อยก็เป็นยุคสำริดกับยุคเหล็กนะครับสองยุคนะครับสองยุคนี้ สำริดกับเหล็ก นะครับอ่ามาดูยุคแรกที่เป็นยุคทองแดงคือสำริดนะครับนะ เอามาทำเครื่องมือเครื่องใช้ทำเป็นอาวุธนะครับนะอ่ะมาดูพัฒนาการครับของยุคสำริดหรือว่าทองดีทำไมครูเรียกว่าทองดีเพราะอะไรเพราะสำริดเนี่ยนะครับทำไมครับ ทำมาจาก ทองแดง กับ โทษครับกับดีบุกนะครับเรียกว่าทองดีนะครับนะ เรียกว่าทองดี นะครับ อ่ะต่อมาครับมาดูลักษณะสังคม นะครับ มีชนชั้นทางสังคม นะครับนะ มีระดับ นะครับนะมีระดับขยับค้าขายสร้างฝายเก็บน้ำ นะครับอินโฟกราฟิกนะครับไปปรับหัวข้อนะครับของยุคสองอันนี้นะครับเอาในอินโฟกราฟิกนะครับเอายุคเหล็ก นะครับ นะเอาเอา เอา เอาเหล็กอะยุคเหล็กอะหัวข้อยุคเหล็กในอินโฟกราฟิกอะนะครับนะสลับกับสำริดนะครับเพราะครูไม่ได้เปลี่ยนหัวข้อนะครับขออภัยด้วยนะครับไปปรับนะครับในอินโฟกราฟิกนะอ่ะ ยุคสำริดครับ คนในสังคมนะครับอยู่รวมกัน นะครับก็เริ่ม มี รูปแบบของการปกครองการดูแลซึ่งกันและกันฉะนั้น มันจะต้องมีชนชั้นทางสังคม นะครับฉะนั้นผู้ปกครอง ผู้อยู่ใต้ปกครองนะครับ เห็นไหมครับในยุคหินใหม่มีการปฏิวัติเศรษฐกิจในยุคนี้พัฒนาการต่อก็คือมีการค้าขายกับต่างแดนหรือในยุคแรกเขาเรียกว่าการแลกเปลี่ยนสินค้า อาจจะยังไม่มีการซื้อขายอาจจะเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้าเช่นโซนฝั่งตะวันออกไม่มีสิ่งนี้ตะวันตกมีสิ่งนี้ก็เอามาแลกกันนะครับนะเป็นการแลกเปลี่ยนสินค้ากันนะครับนะพัฒนาถึงปัจจุบันก็เป็นการค้าขายนะครับแล้วก็ระบบชลประทาน นะครับที่ดีขึ้นกว่ายุคหินใหม่นะครับพัฒนาการจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนะมี ระบบชลประทานที่มันดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับเครื่องมือเครื่องใช้ มีการเอาทองแดงกับดีบุกนะครับมาหลอมเป็นเครื่องมือเครื่องใช้เป็นอาวุธนะครับเรียกว่าสำริด นะครับนะมีการทำเครื่องประดับจากโลหะก็คือจากสำริดนั่นเองนะครับเครื่องมือเครื่องใช้นะครับผลิตอาวุธทำสงครามอ่ะนะครับนะมีระดับขยับค้าขายสร้างฝายเก็บน้ำอย่าลืมนะครับ keyword นะครับนะ มีระดับ นะครับ ขยับค้าขาย นะครับ แล้วก็สร้างฝายเก็บน้ำ อ่ะอันนี้เป็น keyword นะครับนะไปปรับในอินโฟกราฟิกนะครับนะขออภัยด้วยนะครับไปปรับหัวข้อเอานะครับ อ่ะ อันนี้ก็ต้องต้องท่องส่งนะครับนะเหมือนกันนะครับ อ่ะ <coughs> นะครับ ยุคสำริดในประเทศไทยครับนะก็ประมาณนี้แต่ที่ควรดูนี่ครับดูประเด็นนี้ไว้ครับ นะครับนะบ้านเชียงนะครับนะ เป็นยุค สำริดนะครับนะเพราะว่าได้พบ พวกเครื่องมือเครื่องใช้นะครับนะครับแล้วก็องค์การยูเนสโกนะครับยกย่องให้เป็นมรดกโลกนะครับนะ อ่ะ มาดูยุคเหล็กครับ ยุคเหล็ก อาณาจักรใหญ่ใส่ใจพิธีมีการฝังศพระบบเก็บน้ำอ่าไปทวน keyword นะครับนะ อาณาจักรเนี่ยพัฒนาการใหญ่กว่ายุคสำริดนะครับกว้างออกไปนะครับนะพิธีกรรมก็มีความละเอียดอ่อนคือใส่ใจพิธีมากขึ้นนะครับนะรูปแบบที่เหมือนปัจจุบันน่ะมีการประดิษฐ์ประดอยองค์ประกอบของพิธีนะครับเครื่องเส้นไหว้การแต่งกาย นะครับดนตรีนะครับเครื่องบูชาต่างๆเนี่ยนะครับพัฒนาการดีขึ้นกว่ายุคที่ผ่านๆมานะครับศพที่ตายนะครับ ก็มีการ ขุดหลุมฝังศพโดยพบว่าในบางแห่งเนี่ยในอดีตเนี่ย ขุดพบวัตถุโบราณเนี่ยในหลุมศพเนี่ย จะมีอะไรครับมีโครงกระดูกมีเครื่องปั้นดินเผามีเมล็ดข้าวเปลือก กระทั่งว่าไปเจอพวกโครงกระดูกของสัตว์อยู่ ใกล้กับหลุมฝังศพนะครับนะมันเป็นความเชื่อนะครับว่าตายแล้วเนี่ยจะ ไปทำเกษตรกรรมในภพภูมิต่อไปได้ ไปอยู่ไปกินได้นะแต่ความจริงไม่มีนะพุทธเราไม่มีแบบนั้นนะครับนะนะครับให้เข้าใจแบบนี้นะ อ่ะเครื่องมือเครื่องใช้ครับใช้แร่เหล็กที่มีความแข็งแรงทนกับสำริดแน่นอนแหละครับนะ นะครับเหล็กมันแข็งแรงกว่าสำริดอยู่แล้วนะครับสำริดเนี่ยมันงอได้นะครับมันพับได้นะครับ นะประดิษฐ์เครื่องใช้จากเครื่องประดับเครื่องใช้จากแก้วนะครับนะพัฒนาการดีขึ้นเรื่อยๆนะครับผลิตอาวุธทำสงคราม นะครับนะ แล้วเริ่มการประดิษฐ์อะไรประดิษฐ์ตัวอักษรที่ ที่อะไรครับ ที่มันดีขึ้นกว่าอักษรภาพเอาไว้ใช้ในการสื่อสาร นะครับกับคนในอาณาจักรเดียวกันนะครับอาณาจักรใหญ่นะครับการที่ต้องทำอะไรให้เหมือนกันเนี่ยมีความ มีความสำคัญเพราะว่าถ้าคนในอาณาจักรเนี่ยนะ เข้าใจต่างกันเนี่ยนะครับนะมันเกิดการสับสนนะครับ นะครับต่อมาครับยุคเหล็กในประเทศไทยนะครับจะมี ในจังหวัดภาคอีสานนะครับอุบลราชธานีนะครับเป็นภาพเขียนสีนะครับแล้วก็ ภาพแกะสลักนะครับที่ผาแต้มนะครับอำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีนะครับที่ผาแต้มนะครับนะ ยุคเหล็กในโลกอ่ะมาดูครับ ยุคเหล็กในโลกครับ จะเป็นฝั่งตะวันตกซะส่วนมากนะตะวันตกเขาเข้าสู่ สมัยประวัติศาสตร์ก่อนก่อนนะครับนะก่อนเรานะอ่ะชนชาติไหนครับชนชาติฮิตไทครับ นะครับ ชนชาติฮิตไทฮิตไทเนี่ยนะครับเป็นชนชาติแรกนะครับที่ถลุงเหล็กคือหลอมเหล็กครับนะครับถลุงเหล็กนะครับนะ นะครับฮิตไทนะครับเป็นชนชาติแรกนะครับเป็นชนเผ่าฮิตไทนะครับอ่ะยุคเหล็ก อ่ะก็อันนี้ก็ไม่มีอะไรก็เป็นการแบ่งช่วงนะครับ นะ นะครับ ก่อนเกษตรกรรม นะครับเร่ร่อนล่าสัตว์เก็บของป่าเครื่องมือนะครับที่มันทำจากหินนะครับที่มีความหยาบนะครับไม่ละเอียดเหมือนยุค ล่างๆที่ผ่านมา ยุคเกษตรกรรมนะครับเป็นยุคหินใหม่แล้ว ตั้งถิ่นฐานตามลุ่มแม่น้ำเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ ด้านการปกครองเห็นไหมครับยุคเหล็ก ดีขึ้นนะครับการปกครองนะครับศิลปะวิทยาการและศาสนาเริ่มมีที่พึ่งทางจิตใจนะครับ นะยุคอุตสาหกรรมก็จะได้ไปเรียนกันนะครับในตัวชี้วัดต่อไปนะครับอ่ะ มาสรุปครับความแตกต่างระหว่างสมัยก่อนประวัติศาสตร์กับสมัยประวัติศาสตร์ต่างกันยังไง นะครับ สมัยก่อนประวัติศาสตร์ไม่มีการใช้ตัวอักษร นะกระทั่งอักษรภาพก็ไม่มี นะครับนะ แต่ยุค สมัยอ่าแต่ต้นครับแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์จะพูดถึงวิถีชีวิตอย่างเดียวยุคหินเก่ายุคหินกลางยุคหินใหม่ นะครับเป็นสมัยก่อนประวัติศาสตร์พอมายุค ถัดมาคือยุคโลหะคือสำริดกับเหล็กเนี่ยจะเป็นสมัยประวัติศาสตร์แล้วเพราะอะไรเพราะมีการประดิษฐ์อักษรขึ้นมาใช้บันทึกเรื่องราวแต่ย้ำว่าอักษรนั้นเป็นอักษรภาพ นะครับนะ นะครับความแตกต่างนะครับได้อธิบายไปแล้วก็ไปทบทวนใน keyword ในอินโฟกราฟิกที่ให้แล้วก็ไปสลับหัวข้อ นะครับสำริดมาเหล็กเหล็กไปสำริดแล้วก็ keyword ก็ตามนี้นะครับไปทบทวนไม่ได้ยากอะไรเลยเนื้อหาเราเรียนตั้งแต่ม.ต้นแล้วเพียงว่ามาย้ำให้แล้วก็เสริม keyword ให้เท่านั้นเองนะครับก็ไปทบทวนนะครับจุดตัดของยุค ของสมัยประวัติศาสตร์ก็คือ การประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นมาใช้นะครับ โอเน็ตมันเคยถาม ข้อสอบเรื่องยุคการแบ่งยุคเนี่ยครับนะก็ถามว่าถ้านักเรียนเข้าไปชมพิพิธภัณฑ์ สมัยก่อนของมนุษย์สมัยก่อนประวัติศาสตร์นักเรียนจะไม่พบสิ่งใด นะครับมันฟันธงง่ายๆครับ สมัยก่อนอ่าสมัยก่อนประวัติศาสตร์อะไรที่มันไม่มีก็คือตัวนี้ครับ นะครับมันไม่มี นะครับนะ เนี่ยถ้าเราเรียนเข้าใจนะ โอเน็ตไม่ยากหรอกครับนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าครูอ่ะอย่างที่บอกครูก็ไปดูว่าโอเน็ต มันออกเนี่ยแต่ละประเด็นหัวข้อเนี่ย ที่มันเคยออกข้อสอบโอเน็ตมาสิบปีข้างหลังเนี่ยมันถามอะไรมันถามยังไง นะครับครูก็พยายามสอนให้มันตรงประเด็นมากที่สุดเพื่อไม่ให้เราเนี่ยออกไปกว้างเกินไปนะครับนะ เพราะโอเน็ตมันออกแค่นี้ นะ กี่ปีกี่ปีมันก็ถามในประเด็นเหล่านี้ นะครับจับทางได้แล้วมันไม่ยากหรอกครับนะ นะครับ ก็ไปทบทวน นะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่า วันเสาร์ที่สามสิบพฤษภาคมสองห้าหกสามนี้และวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามนี้จะมีการสอบเก็บคะแนน เรื่องของประวัติศาสตร์สากลที่ครูได้ ทำวิดีโอสอนทั้งหมด เนื้อหาออกอันนี้ทั้งหมด นะครับบอกเพื่อน ตัวเอง นะครับ นะ ที่อยู่ห้องสี่ถึงห้องสิบนะครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เจ็ดห้อง นะครับเจ็ดห้อง นะเสาร์อาทิตย์สิ้นเดือน สามสิบ สามสิบเอ็ดพฤษภาคมสองห้าหกสามเข้าไปสอบออนไลน์เก็บคะแนนเก็บจริงนะครับเก็บจริงนะไม่ได้พูดเล่นๆนะครับเพราะว่าเปิดเรียนมาเนี่ยครูจะไม่มาย้ำเนื้อหานี้ให้แล้วครูจะไปเนื้อหาใหม่เพราะว่า เราเจอกันเราเจอกันสัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะครับนะเวลาเหลือน้อยแล้ววันหยุดยังไม่นับหลังจากเปิดเรียนเดือน หลังจากเปิดเรียนเดือนเดือนกรกฎาคม ยังไม่ได้นับวันหยุดนะครับนะฉะนั้น นะ ครูสอนแล้ว นะครับใครไม่ดูครูไม่ว่านะครับนะแต่เก็บคะแนนจริงนะครับเพราะบอกแล้วว่าสอนจริงเก็บคะแนนจริง นะครับ ก็ไปทบทวนนะครับนะใน อี พี ที่สองนี้นะครับก็คงจบ ไว้แค่นี้นะครับใครไม่ทันก็ไปดูทบทวนเอานะครับ นะครับหวังว่าคงได้รับความรู้จาก อี พี หนึ่งและ อี พี สอง เรื่องการแบ่งยุคสมัยทางประวัติศาสตร์นะครับ สวัสดีครับ